เช้าคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ถ้าคุณเริ่มต้นเช้าได้ดี ทั้งวันของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่คุณสามารถมีเช้าที่ดีได้ทุกวัน และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณลอง มันจะไม่ซ้ำซ้อน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ แต่จะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นทันที ตั้งแต่วันนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ลุกขึ้นให้เร็วกว่าเดิม สิบห้า นาที อย่ากดเลื่อนปลุกอีกแล้ว ชีวิตที่เปลี่ยนเริ่มจากการลุกขึ้น คุณไม่ต้องลุกตีห้า แค่เร็วกว่าปกติ สิบห้า นาที เพื่อให้คุณได้เริ่มวันใหม่อย่างมีสติ ไม่ใช่แค่วิ่งตามเวลา ขั้นตอนที่สอง ขอบคุณสามสิ่งตั้งแต่ลืมตา ไม่ต้องเขียนยาว ไม่ต้องโพสโชว์ แค่พูดในใจว่า ขอบคุณที่ยังมีชีวิต ขอบคุณโอกาสในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ยังไม่ยอมแพ้ ความกตัญญูจะเปลี่ยนคลื่นสมองคุณให้เป็นบวกทันที ขั้นตอนที่สาม เคลื่อนไหวร่างกาย จะเดินเบาๆ ยืดเส้น วิ่งห้านาที หรือแค่ทำกายบริหารง่ายๆ ร่างกายที่ตื่น เท่ากับสมองที่ตื่น พลังงานที่ดีไม่ได้มาจากกาแฟ แต่มาจากการขยับและการหายใจลึกๆ ขั้นตอนที่สี่ เขียนเป้าหมายเล็กๆ ของวันนี้ ไม่ต้องสิบข้อ แค่ หนึ่งถึงสาม ข้อก็พอ วันนี้จะไม่เล่นมือถือเกิน สามสิบ นาที จะยิ้มให้เพื่อนร่วมงาน จะออกกำลังกายก่อนนอน เป้าหมายที่ชัดเจน เท่ากับความตั้งใจที่ชนะตัวเอง ขั้นตอนที่ห้า เงียบ ห้า นาทีก่อนเริ่มวัน นั่งเงียบๆ ฟังเสียงตัวเอง จะนั่งสมาธิ หรือแค่หลับตา ไม่จับมือถือ ไม่ตอบแชท เริ่มวันด้วยความนิ่ง คุณจะไม่หวั่นไหวกับอะไรทั้งวัน จงจำไว้ว่า คุณไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้ แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้แน่นอนคือ เช้าของคุณเอง อย่ารอให้ชีวิตพร้อม อย่ารอให้วันนั้นมาถึง แค่ลุกขึ้นและเริ่มต้นเช้าที่ดีในวันนี้ ถ้าอยากมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง จงเริ่มจากเช้าที่ต่างออกไป